สวัสดีครับ เคยเป็นไหมครับ เวลาที่มีไอเดียธุรกิจดีๆ ปิ้งขึ้นมาในหัว แต่แล้วก็ไปไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี วันนี้นะครับ เราจะมาไขกุญแจดอกสำคัญ ที่จะเปลี่ยนไอเดียลอยๆ ให้กลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ กันครับ นี่แหละครับคำถามที่คนอยากทำธุรกิจทุกคนต้องเจอ พอมีไอเดียที่ใช่แล้ว แล้วก้าวแรกที่จะพาเราไปถึงฝันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คำตอบน่ะไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ แล้วมันก็ซ่อนอยู่ในพิมพ์เขียวที่เราจะมาทำความรู้จักกันวันนี้ละครับ ใช่แล้วครับ พิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยก็คือแผนธุรกิจนั่นเอง ในส่วนแรกนี้เรามาดูกันแบบชัดๆ ก่อนเลยดีกว่า ว่าเจ้าแผนธุรกิจที่พูดถึงกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าการทำธุรกิจมันคือการออกเดินทางไกล แผนธุรกิจก็คือแผนที่หรือ road map ที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยครับ มันไม่ใช่แค่กระดาษธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือเข็มทิศที่จะคอยบอกเราทุกอย่างเลย ตั้งแต่จุดหมายปลายทาง ไปจนถึงเส้นทางที่ดีที่สุดที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ ที่สำคัญก็คือ แผนที่ฉบับนี้ไม่ได้มีไว้ให้กัปตันเรือดูคนเดียวนะครับ แต่มันมีไว้ให้ทุกคนที่อยู่บนเรือลำเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของเรา หรือแม้แต่นักลงทุนที่พร้อมจะร่วมเสี่ยงไปกับเรา ได้เห็นภาพเดียวกันว่า เป้าหมายที่เราจะไปคือที่ไหน และเราจะเดินทางไปถึงที่นั่นด้วยวิธีไหน เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมแผนที่ฉบับนี้มันถึงมีพลัง มีความสำคัญมากขนาดนั้น ในส่วนต่อไปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในแผนธุรกิจกันครับ คือหลายคนอาจจะคิดว่าแผนธุรกิจก็เป็นแค่เครื่องมือที่ช่วยจัดระเบียบความคิดที่มันยุ่งๆ ให้เข้าที่เข้าทางเฉยๆ แต่เชื่อไหมครับว่าพลังที่แท้จริงของมันน่ะ มันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ใช่เลยครับ มันคือกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกโอกาสสารพัดอย่างให้กับธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการเติบโต หรือว่าโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ซึ่งเราจะมาดูกันในรายละเอียดต่อไปนี้เลยครับ โห พลังของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาดูกันทีละข้อเลย ข้อแรกเลยนะ มันเหมือนเป็นใบเบิกทางชั้นดีเลยครับ เวลาที่เราจะไปขอเงินทุนจากนักลงทุน เพราะมันโชว์ให้เห็นว่าเราทำการบ้านมาดีแล้ว 2. มันช่วยให้เรามองเห็นกับระเบิด หรือความเสี่ยงต่างๆ ล่วงหน้า แล้วก็หาวิธีป้องกันไว้ก่อน 3. ทำให้ทุกคนในทีมมองไปที่เป้าหมายเดียวกัน เหมือนมีเข็มทิศอันเดียวกัน จะได้ไม่เดินสเปะสปะ 4. คือมันสร้างความน่าเชื่อถือแบบสุดๆ เลย ทั้งในสายตาคู่ค้าแล้วก็ลูกค้า และข้อสุดท้ายครับ มันเป็นเหมือนไม้บรรทัดที่เอาไว้วัดผลความสำเร็จ แล้วก็ช่วยให้เราปรับแผนได้ทันเวลาด้วย เอาละครับ พอเห็นพลังของมันแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในแผนที่หรือพิมพ์เขียวฉบับเนี้ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง นี่คือโครงสร้างหลักๆ ที่แผนธุรกิจดีๆ สักฉบับควรจะมีนะครับ เริ่มจากบทสรุปผู้บริหาร อันนี้เปรียบเหมือนตัวอย่างหนังเลยครับ ต้องสั้นกระชับ แล้วก็น่าสนใจพอที่จะทำให้นักลงทุนอยากอ่านต่อ ถัดมาก็คือการวิเคราะห์ SWOT ครับ หรือก็คือการมองธุรกิจให้รอบด้าน ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค เพื่อให้เรารู้จักตัวเองดีที่สุด ส่วนที่สำคัญมากๆ เลยก็คือแผนการตลาด ที่จะตอบคำถามว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้ารู้จักแล้วก็อยากได้สินค้าของเรา ตามมาด้วยแผนการดำเนินงานครับ ที่จะบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยธุรกิจเราจะเดินเครื่องยังไง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนการเงินครับ อันนี้เหมือนหัวใจของแผนเลยนะ ที่จะโชว์ตัวเลขรายรับ รายจ่ายและกำไรที่คาดการไว้ สุดท้ายก็คือแผนฉุกเฉินครับ เตรียมไว้รับมือกับเรื่องที่ไม่คาดฝัน มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ผมว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดของการมีแผนธุรกิจที่ดี มันมีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขากล่าวไว้ว่า แผนธุรกิจคือเครื่องมือที่เปลี่ยนไอเดียธุรกิจ ให้กลายเป็นกิจการที่น่าเชื่อถือ พร้อมสำหรับการลงทุนและความสำเร็จ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่แค่กระดาษนะ แต่มันคือเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่นที่ทรงพลังที่สุดเลย ใช่เลยครับ แผนธุรกิจมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนภาพร่างในกระดาษ ให้กลายเป็นตึกที่แข็งแรงจับต้องได้จริง ๆ มันคือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่า ธุรกิจนี้ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง และวิสัยทัศน์ของเราก็สามารถทำให้เป็นจริงได้ ไอเดียดีๆ เนี่ยมันมีค่าเกินกว่าจะถูกเก็บไว้แค่ในความคิดนะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ แล้วตอนนี้เราพร้อมที่จะสร้างแผนเพื่อพิสูจน์คุณค่าของไอเดียนั้นแล้วหรือยัง ขอบคุณครับ